สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ ที่ห้องกำพลอดุลวิทย์ชั้น 2 อาคารสารนิเทศ 50 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดร.จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โดยนายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นผู้ร่วมลงนาม โดยมีดร.อัศวิน โชติพนัง ที่ปรึกษาผู้อำนวยการสำนักส่งเสริม และฝึกอบรม รองศาสตราจารย์ สุวิสาพัฒนเกียรติ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม นายสศินพัฒนพิรม ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ดร.ยุพวรรณ ทองใบอ่อน รองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม ร่วมในครั้งนี้ด้วย เพื่อเป็นความร่วมมือกันด้านการศึกษาวิจัย จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสำหรับการฝึกอบรมข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่นทุกตำแหน่ง พัฒนาหลักสูตรเพิ่มประสิทธิภาพ และพัฒนาสมรรถนะการปฏิบัติงานด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำหรับบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงข้าราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และความร่วมมือด้านการจัดการโครงการฝึกอบรม สัมมนา หรือกิจกรรมการพัฒนาความรู้ ทักษะ และสมรรถนะในการบริหารงาน และปฏิบัติงานให้กับข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่น บุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และนี่ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ